สวัสดีค่ะ มา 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 มื้อนี้บ่มีไผเด้ กินสองเฒ่า กินกับพ่อบ้านใจกล้า ผัดเผ็ดไก่บ้าน เห็นบ่บุ มืดๆ เนาะ อยากวินๆ หน่อยเด้อ แกงไก่บ้าน แกงเผ็ดไก่บ้าน ป้าจ๋าอยากให้มันพลอยๆ อีกจักหน่อย ที่จริงป้าจ๋าบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายดอก แต่ว่าเฮ็ดน้ำคั่วไว้ก่อน คั่วไว้ก่อน คั่วไว้ก่อน มื้อนี้กินสองคน ลูกเขากินทอดไข่แล้ว โอ้โห อันนี้กินสองคนเลยจ้ะ ป้าจ๋าเคยเฮ็ดแนวนี้ บ่มีไผมาเด้อ เฮียก็บ่อยู่เด้อจ้ะ ป้าจ๋าชวนแล้ว เฮียกลับแล้ว ป้าจ๋าสิอ่อมจักหน้อย อันนี้ฮะสูตรนะบ่ตายตัวตามใจฉัน สูตรป้าจ๋าฮะ บ่ได้เฮ็ดคือหมู่เด้ ธรรมดาการที่เฮาสิเฮ็ดขาย หรือเฮ็ดกับอัน กินกับเพื่อนๆ หมู่มากอะนะ เฮาก็ต้องใส่ใจ เฮาก็ต้องเน้นความสะอาดหลายอย่างเด้อ กินกับเพื่อนค่ะเด้อ อันนี้ป้าจ๋าถือว่าเฮียก็บ่ได้อยู่ เฮาก็กินแบบบ้านๆ แบบนี้ป้าจ๋า ที่จริงว่าป้าจ๋าว่าจะแกงใส่ผักหวาน เปลี่ยนใจ เขือพวงซื้อมากินกับลาบกับก้อย สิแกงป่าก็บ่แกงป่า สิผัดเผ็ดก็บ่ผัดเผ็ดเด้อป้าจ๋า เอาสองสามกษัตริย์มารวมกันแล้วเนาะ ตามใจฉัน <laughs> ตามใจป้าจ๋าหั้นนะ ตามใจปาก ตามใจปากลำบากตูด อันนี้เป็นไก่บ้านเด้อ แต่ป้าจ๋าเบิ่งกะคือไก่แขก ป้าจ๋าก็เลย แล้วป้าจ๋าจะใส่ปลาร้า เป็นหยังสิเว้า สิแกงก็บ่แกง สิแกงป่าก็บ่แกง สิผัดพริกก็บ่ผัดพริก ป้าจ๋าสิเฮ็ดลูกครึ่ง ลูกครึ่งยโสธร นครปฐม ว่ามันสิแซ่บบ่ แต่ก็ถ้าเฮ็ดหยังแปลกๆ น้าชาว่า ไอ้จ๋า แกทำอะไรก็แล้วแต่ ครั้งแรกมักจะอร่อยเสมอ แกต้องจดสูตรนะจ๊ะ <laughs> น้าชาบอกป้าจ๋าว่าแกต้องจดสูตรไว้แบบนี้นะ แต่ป้าจ๋าคิดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด และอีกอย่างข้อเสียของป้าจ๋า ข้อเสียเด้อจ้ะ มีหยังในตู้เย็น มีเล็กมีน้อย ป้าจ๋าสิใส่เบิด ใส่ทุกอย่าง สิอ่อม สิแกง สิหยังก็แล้วแต่ ถ้าป้าจ๋าสิอ่อม ป้าจ๋ามีหยังในตู้ป้าจ๋าก็สิใส่ ถ้าป้าจ๋าสิแกง มีหยังในตู้ป้าจ๋าก็สิใส่แบบนี้หั้นนะ อันนี้คือกัน ตอนแรกว่าสิกิน ใจนึงจะกินแกงเผ็ดแบบคั่วแห้งๆ ก็บ่แม่นน้ำใต้ตอนได้ จะกินแบบ เพราะมื้อนี้ป้าจ๋าจะกินข้าวสวย กินข้าวสวย มาเบิ่ง ป้าจ๋าก็เลยให้เบิ่งยาวๆ แต่ว่ากินแค่สองคนนะจ๊ะ สองเฒ่า กินสองเฒ่า จะเฮ็ดอลังการ พ่อแม่อยู่เฮือนกินหยังน้อ ตำกุ้ง คั่วปลา เทื่อก็บ่ได้กินเด้อ บ่ได้กินหยัง จักกินหยัง จ้ำปลาแดกบ่ กินเพื่ออะไรเด้อ ยายแก่ แม่ป้าจ๋า ถ้าแม่ป้าจ๋าเบิ่ง เขาสิให้เบิ่งนี่ เขาก็สิถามว่าแม่นไผ อันนี้แบบนี้หั้นนะ แล้วก็สิเบิ่งแม่ มันแม่นไผ เขาก็สิถาม เพราะแม่ป้าจ๋าเฒ่าแล้ว 90 แล้ว เราก็สิว่า เราก็สิตอบว่าแม่นป้าจ๋า เขาจะ มันแม่นอยู่บ่ แม่น แล้วก็อีจ๋าละ เราสิว่าภาษาบ้านป้าจ๋า ภาษาบ้านๆ แม่น แม่น มื้อใดมันสิมา โอ้ย ยังบ่มีเงินอีแม่เอ้ย มีแต่เรื่องแต่ราว มีแต่นั่นแต่นี่ มันสิมาอยู่บ่ แม่จ๋า ก็สิถามแบบนี้หั้นนะ เพราะว่าป้าจ๋าบ่ค่อยได้กลับบ่อยๆ ป้าจ๋าก็บ่ค่อยมีเงิน ป้าจ๋าไปนั่นไปนี่ ก็บ่ค่อยมีเงิน ก็บ่อยากใช้หยังหลาย ก็เว้าพื้นแม่แหน่ ถ้าเมือก็เฮ็ด ป้าจ๋าก็เมือก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอก ต้มข้าวต้ม หรือว่า เด็กน้อยก็ทอดน่องไก่หยังแบบนี้หั้นนะ ต้มจืดไปแบบนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแบบนั้นนะ เอาแล้วป้าจ๋าคือบ่เฮ็ดที่ป้าจ๋าเฮ็ดกินกับหมู่ บางเทื่อเด็กน้อยเพิ่นก็ซื้อมาให้ที่ป้าจ๋าบอกก็เฮ็ดหั้นนะ บางเทื่อป้าจ๋าอยากกินก็เฮ็ด ถ้าเมือหลายมื้อป้าจ๋าก็เฮ็ดแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าถ้าเมือบ้านไป ถ้าเมือบ้านเด้อ ทางบ้านก็คิดว่าป้าจ๋าอยากกินต้มหอยแกงหน่อไม้ ก้อยแบบนี้ ป้าจ๋าอยากกิน เขาก็กินแบบนี้กับเฮา มันก็เลยเป็นการแซ่บ พี่น้องไปเจอกันก็เลยเป็นการแซ่บ แล้วป้าจ๋าสิมาเฮ็ดอาหารไทย มันก็บ่แม่นแนว เพิ่นก็กินได้ แต่ว่าเพิ่นกินบ่แซ่บคือเฮาแบบนี้หั้นนะ ป้าจ๋าก็ถ้าไปวัดหรือหยัง ป้าจ๋าก็เฮ็ดให้พี่นาง เฮ็ดให้พี่สะใภ้ ก็ถ้าป้าจ๋าได้ลงป้าจ๋าก็ไป ถ้าป้าจ๋าบ่ได้ลงก็คือเฮ็ดให้พี่สะใภ้เอาไปวัด ทอดปลา ทอดปลาบ่ อันต้ม ต้มจืดแบบนี้หั้นนะ ต้มจืดกระดูกหมู ต้มอิหยังแบบนี้หั้นนะ เป็นอาหารกลางๆ อาหารไทย เพราะว่าให้ยายกินนำแบบนี้หั้นนะ ป้าจ๋าก็อยากเฮ็ดแบบนี้ไปให้ทางพู้นกิน แต่ทางพู้นผัดคิดว่าป้าจ๋าอยากกินอาหารบ้าน เพิ่นก็หาซื้อเนื้อซื้อไข่มาก้อยสู่ป้าจ๋ากิน เพราะว่าป้าจ๋าก็อยากกินเลย อยู่นี่ป้าจ๋าบ่ค่อยได้กินดอก เพราะว่ามาอยู่แบบนี้ มาอยู่กับคนจีน เพิ่นแนวใดก็คือแนวนั้น ถ้าออกไปข้างนอกป้าจ๋าก็กินบ้างแบบนี้หั้นนะ อันนี้เว้าให้ฟังว่าป้าจ๋าคือเฮ็ดดีแท้หยัง ป้าจ๋าก็เว้าให้ฟังว่า โอ้ย พ่อแม่เห็นก็คือสิอยาก พ่อบ่อยู่เลยเด้อ พ่ออยู่แต่สวรรค์ <laughs> มีแต่แม่ แม่เห็นก็แม่เบิ่งบ่อันไหนดอก ก็สิเห็นขนาดเบิ่งป้าจ๋าก็สิยิๆ แบบนี้ละลาวค่ะ โอ้ย จ้า ลาวก็เว้าแบบนี้ เออ หัวล่ะ หูบ่ค่อยดี แต่ตาก็พอเบิ่งได้ แต่ก็บ่อยากคักหั้นนะจ๊ะ ป้าจ๋ามาเว้ารวม อุ้ย ใส่หลายพ่อบ้านบ่มักเด้ พ่อบ้านบ่มักเด้ อย่างอื่นป้าจ๋าก็สิบ่ใส่ นี่ เห็นบ่ พอมันแห้งแล้วป้าจ๋าก็สิพอเลย มันจางเลย เกลือจ้ะ บ่แม่นยาสู แต่ยาสูป้าจ๋าก็สิใส่อยู่เด้อ อันนี้ยายชู โอ้ ช้อนชา หมู่สิเว้า แม่นสไตล์ป้าจ๋าอยู่บ่ ป้าจ๋าหัดชอบมากก็ใส่มากนะจ๊ะ ยายชูนะ เพราะยายจ๋ามักแบบนั้นอยู่แล้ว ตำบักหุ่ง ถ้าไผตำบักหุ่งบ่ใส่ยายชูให้ยายจ๋า โอ้ย บ่ต้องเอิ้นกินก็ได้ แต่บ้านเฮาเด้อ ถ้าเป็นปลาแดกอะนะ ป้าจ๋าใส่หลายเติบเด้อ ถ้าเป็นปลาแดกอันบ้านเฮานะ ก็สิตำแต่ปลาแดกบ้าน ป้าจ๋าเมือแล้วป้าจ๋าต้มปลาหรือหยัง ใส่น้ำตาลจักหน่อยเขาเครียดเด้ ก็สิว่ามันแนวไผแนวมันนี่ ป้าจ๋าใส่น้ำปลาร้า จุ๊บ นี่ ป้าจ๋าใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มือแตะ โอเคแล้วจ้า สูตรนี้ก็แซ่บเวอร์นะจ๊ะ น้ำคลุกคลิกเด้อ น้ำคลุกคลิก นี่ น้ำแบบนี้ เพราะว่าป้าจ๋าจะไปกินกับข้าวเจ้า ไม่ใส่อะไรอีกแล้วจ้ะ พอแล้ว ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกบ้าน มา มา ไผยังบ่ทันได้กินข้าว มาเลยจ้า ข้าวเย็นข้าวแลง ป้าจ๋ามาเร็ว บ่มีไผอยู่ บ่มีไผมากินสองเฒ่า ป้าจ๋าก็สิเป็นเมลีขี้เมาอีก มาจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผยังบ่ได้กิน มากินกับป้าจ๋า ป้าจ๋าสิเอิ้นทุกบ้าน อันช่องนามิตร ไอ้มิตรปลาทูสดเพิ่นเอามาเด้อ สารพัดช่าง มีแต่อาจารย์ มีแต่อาจารย์สอนเด้อ มีแต่อาจารย์สอนยูทูบ ป้าจ๋าก็ขอบคุณหลายๆ ทุกช่องนั่นละ คุณครูวัน หรือว่าพี่ๆ น้องๆ ป้าศรี โพดโพนครพนม หลายๆ ป้าจ๋าสิจำบ่ได้ ถ้าป้าจ๋าเว้าหา ป้าจ๋าสิจำบ่ได้ กรึบ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ ป้าจ๋าเอาอันนี้มาต้อนเด้อ นี่ โอ้ย โอ้ย นี่จ้า อายหวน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  ผัดลูกครึ่ง สิแกงเผ็ดก็บ่แกงเผ็ด สิผัดพริกก็บ่ผัดพริกนะ ป้าจ๋าเอามารวมๆ ใส่ เนื่องจากตัวป้าจ๋าเองคิดอยากกินแนวนี้ คิดอยากกินแนวนี้ ป้าจ๋าก็เลยใส่เฮ็ดแบบนี้ แต่มันก็บ่ได้ผิดเพี้ยนประการใด เนื่องจากเฮา อาหารทุกอย่าง เฮาดัดแปลงได้จ้ะ อาหารทุกอย่างดัดแปลงได้ตามใจปากตามใจฉัน ของทุกอย่าง อันไหนมันอร่อย ถ้ามันอร่อยแล้ว มันก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ เออ ทำแบบนี้แล้วมันสิดี ทำแบบนี้แล้วมันสิอร่อย ถ้าเราทำถูก สะอาด ปลอดภัย ท้องบ่มีเสียจ้ะ และก็อร่อยอีกต่างหากจ้ะ สำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกๆ บ้านเด้อจ้ะ บ้านใหม่บ้านเก่าป้าจ๋าไปช้าตามเคย ทางงาน งานราษฎร์งานหลวงนะจ๊ะ งานราษฎร์งานหลวงงานประจำป้าจ๋าเอาเบิดทุกทาง ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่ให้กำลังใจป้าจ๋ามาทุกๆ บ้านเด้อจ้า ป้าจ๋าไปช้าก็มาทวงป้าจ๋าแหน่เด้อ อย่าโกรธอย่าเคือง ป้าจ๋าขี้ฮ้ายไทเป๋คือเก่า ไปค่ะ ไปเมรีที่มากับป้าจ๋า บ๊ายบาย